ยังมีประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามกันนะครับ ทั้งความเคลื่อนไหวของหุ้น HANA
อือหือ
HANA เมื่อวานนี้เนี่ยราคาลงมาค่อนข้างเยอะ
ครับ 7% กว่าๆเมื่อวานนี้
ครับ
นะครับสำหรับราคาหุ้นของ HANA นั่นเองนะครับ
นะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันมีประเด็นเรื่องของการเพิ่มทุน
อือหือ
นะครับกว่า 4,500 ล้านบาท
ครับ
นะครับเพื่อนำไปขยายเรื่องของธุรกิจการ
อือหือ
ผลิตพวกขยายผลิตภัณฑ์
อือหือ
ซิลิคอนคาร์ไบ
อืม อือหือ
นะครับก็เลยกลายเป็นประเด็นพอมันมีข่าว
ครับ
เรื่องของการเพิ่มทุนเข้ามาเนี่ย
อ่าอ่า
ก็เลยทำให้ราคาเนี่ย
ครับ
มันได้ลดลงมา
ใช่นะครับก็เหมือนกันอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงนะมีการเพิ่มทุนนะครับสำหรับ HANA ก็จริงๆแล้วเรื่องเพิ่มทุนเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะว่าที่ประชุมผู้ถือหุ้นเขาอนุมัติตั้งแต่ต้นปีมาแล้วนะ
ก่อนหน้าแล้ว
ก่อนหน้าแล้วแต่ว่าเมื่อวานที่มีความชัดเจนคือจัดสรรให้กับใครนะครับก็ปรากฏว่ามีการจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเป็นนักทุนเขาใช้ว่านักทุนสถาบัน
อ๋อ
25 รายด้วยกัน
ครับ
ทั้งหมดนะครับ25 รายนะครับไฮไลท์มันอยู่ที่ราคามันลงเพราะเมื่อวานเนี่ยกำหนดราคาไว้ที่57 บาทไง แล้วก่อนหน้านั้นนะราคาของตัวของ HANA มันก็เคลื่อนไหวอยู่ประมาณสัก60 บาท60 กว่าบาทไงแต่พอราคาออกมาที่ 57 เมื่อวานก็เกิดมีการขายออกมานะครับเพราะราคามันก็ไปปิดเมื่อวานนี้อยู่ที่ระดับ57
ครับ
บาท 50 ใกล้เคียงกับราคาเพิ่มทุน
ถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านว่าเป็นการเพิ่มทุนที่ราคาต่ำกว่ากระดาน
ตามกระดานใช่ตามกันใช่ใช่
ถูกไหมฮะ พอต่ำกว่ากระดานปุ๊บ
ครับ
ราคามันก็เลยลงมา
<laughs>
ในระดับ
อ่าฮะ
ที่เขาจะเพิ่มทุนกัน
ใช่ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันนะครั้บและการเพิ่มทุนในครั้งนี้คือ80
โอ
ล้านหุ้นเศษๆนะครับก็คิดเป็นประมาณสัก 10% นะครับก็เอาง่ายๆถ้าคิดเป็น
ครับ
dilution effect ที่เกิดขึ้นก็ประมาณสัก 10% นะครับสำหรับตรงประเด็นนี้นะครับ เม็ดเงินก็คือ57 บาทเนี่ยก็เม็ดเงินได้ 4,500 ล้านที่คุณจตุพรพูดถึงแต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่า HANA ในการเพิ่มทุนในครั้งนี้เขาเป็นการเพิ่มทุนเพื่อเอาไปลงทุนต่อ
ครับ
นะครับอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงเมื่อสักครู่คือไปลงทุนเครื่องจักรผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ซิลิคอนคาร์ไบด์ นะครับของบริษัท Power Master Semiconductor เนี่ยอันนี้ก้อนหนึ่งประมาณสัก 2,900 ล้านบาทด้วยกัน
ครับ
นะครับอันนี้จะ ลงทุนในภายในปีหน้าก็คือ 2567 อันนี้ก้อนแรกนะก้อนแรกนะครับ อีกก้อนหนึ่งก็ลงทุนในอุปกรณ์เครื่องจักรในการผลิตอื่นๆเพื่อขยายธุรกิจหลักของ ตัวของ HANA เองก็อีก 1,600 ล้านบาทด้วยกันอันนี้ก็จะเริ่มได้มีการลงทุนก็ประมาณสักปี 2568 นะฮะอันนี้ก็คิดเป็นโดยรวมก็คือ 4,500 ล้านเอาง่ายๆคือเอาไปลงทุนทั้งคู่เลยนะ
ครับ
4,500 บาทครั้งนี้นั่นเองนะครับ
ไปดูมุมมองของทางด้านนักวิเคราะห์นะครับเขาจะมองอย่างไรต่อการเพิ่มทุนครั้งนี้
ครับ
และอย่างที่คุณสุภชัยบอกว่ามันมีความชัดเจน
ครับ
ในเรื่องของราคาในเรื่องของการจัดสรรต่างๆนะครับในมุมมองของคุณนักวิเคราะห์จากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับคุณณพลนะครับใจเสนเนี่ยเขามองว่าการเพิ่มทุนของ
อืม ครับ
HANA ในครั้งนี้เนี่ยถือว่ามีผลกระทบเพียงระยะสั้น
ครับ
เท่านั้น
อืม
นะครับเพราะว่าดูจากไอตัว dilution effect เนี่ยเพียงแค่ 9-10% จากราคาตลาดนะครับ
อืม
ส่วนระยะยาวเนี่ย
ครับ
ถือว่ามีผลดีต่อการดำเนินงานของบริษัท โดยเฉพาะการลงทุนผลิตภัณฑ์ซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับที่มี margin สูงกว่า
ครับ
20% โดยเฉพาะผลประกอบการของบริษัทในช่วงปลายปีหน้านะครับที่จะมีการเพิ่มขึ้นจากธุรกิจใหม่อย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่ธุรกิจเดิมนะครับจะเป็นการจ้างรับจ้างผลิตหรือว่า OEM
อือหือ
ที่มี margin อยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
15% ขณะที่ผลประกอบการนะครับในงวดไตรมาสที่ 3 ของปีนี้คาดการณ์ว่ากำไรหลักของบริษัทจะอยู่ที่ประมาณ 810 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 8% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับเนื่องจากความต้องการของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ยังสูง
อืม
นะครับขณะที่ไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ก็ยังเห็นการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และคาดการณ์ว่าจะมีกำไรเพิ่มขึ้น
ครับ
26% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับแต่จะชะลอตัวเล็กน้อยจากช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ ทั้งนี้นะครับยังมีคำแนะนำนะในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ย
ครับ
ให้ซื้อหุ้นของ HANA ราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่
อืม
65 บาท เขามีการปรับลดลงมาเล็กน้อย
อืม ครับ
หลังมีการเพิ่มทุนเดิมเนี่ย
อืม
ทางบัวหลวงได้เคยให้ราคาเป้าไว้ที่ 68 บาท
อ่า
แต่ราคา 65 บาทที่ว่าเนี่ยก็ยังมีอัพไซด์ถึง
ครับ
13% จากราคาปัจจุบันที่อยู่ประมาณสัก
อ่า
58-59 บาทต่อหุ้น
อันนี้ในมุมมองของบัวหลวงนะ
ครับ
มีอีกหนึ่งมุมมองครับ CGS CIMB ประเทศไทย อันนี้น่าสนใจนะครับมีปรับเพิ่มคำแนะนำ HANA เป็นซื้อนะ
ครับ
จากเดิมเนี่ยแนะนำแค่ถือนะฮะเปลี่ยนคำแนะนำมาเป็นซื้อนะครับแล้วก็มีการปรับราคาเป้าหมายอันนี้สวนทางกับตัวของบัวหลวงเนี่ยนะเพราะว่า CGS CIMB เนี่ยเขามีการปรับเป้าหมายในแง่ของราคาเพิ่มขึ้นนะฮะ จากเดิมเนี่ยเขาให้ไว้ที่64 บาท มาเป็น 80 บาทเลยอันนี้ปรับเพิ่มขึ้นถือว่าค่อนข้างจะสูงแล้วก็เนี่ยฮะทำให้อัพไซด์เนี่ยกระโดดขึ้นมาถึง 39% นะครับ มีการคาดการณ์นะครับว่า HANA เนี่ยจะมียอดขายเติบโตประมาณสัก 6% จากไตรมาสก่อนนะครับก็เป็น 7,360 ล้านบาทนะครับในช่วงของไตรมาส 3 ที่จะประกาศออกมานะครับอันนี้เป็นแนวโน้มนะครับโดยรายได้เนี่ยจากผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า IC นะครับก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 9% แล้วก็แผงวงจรที่เขาเรียกว่าแผงวงจร PCBA นะครับก็เพิ่มขึ้น 5% นะครับส่วน Margin ในครึ่งปีหลังนี่คาดว่าน่าจะดีกว่าคาดนะครับเพราะค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่าเนี่ยทำให้ HANA เนี่ยจะมีอัตรากำไรขั้นต้นนะครับ ระดับ 15 ถึง 15.5% นะครับในไตรมาส 3 นะครับเมื่อเทียบกับ 8.6% ในไตรมาส 1 แล้วก็ 15% ในไตรมาส 2 เอาง่ายๆคือ ตัวของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับไตรมาส
ครับ
1 ไตรมาส 2 นะครับที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
ถ้าดูราคาวันนี้หุ้นของ HANA ก็ถือว่ามีผลตอบรับที่ดี
ครับ
นะครับ เมื่อวานเนี่ยราคาลงมาค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับวันนี้ก็มีแรงซื้อกลับ
ครับ
นะครับราคาก็กลับไปอยู่ที่ 58 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น
นะครับก็
ณเวลานี้ด้วย
ถือว่าดีขึ้นนะ
ครับ
ดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ก็ถ้าเกิดดูตามบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์เนี่ยเขามองว่าในระยะยาวเนี่ยจะเป็นผลดี
อืม
ทั้งเรื่องของ margin ต่างๆรวมถึงเรื่องของรายได้ที่จะรับรู้
ครับ อืม
หลังจากที่มีการนำเครื่องจักรเข้ามา
ครับ
เริ่มต้นลายการผลิตพวกซิลิคอนคาร์ไบด์ต่างๆนะครับ
นะครับ